เจอกันอีกแล้วกับอาจารย์บอสกำแพงเพชรใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านได้เลยสำหรับคลิปนี้ แล้วบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็รวมถึงการกดใจให้อาจารย์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ต่อไปนะวันนี้หัวข้อนี้สำคัญมากๆเลย ใครก็ตามที่รู้สึกว่าเราเมื่อไหร่จะได้จับเงินล้านสักทีแล้วมันยังไงดีอาจารย์แบมือมาดูพร้อม ๆ กันเลยสำหรับสัญลักษณ์ที่หนึ่งนั่นคือคุณจะเป็นคนที่มีสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเกิดขึ้นบริเวณนิ้วชี้และนิ้วกลางแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าใครมีหมายความว่าจะเป็นคนโดดเด่นในเรื่องของการเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ทีนึงเนี่ยเป็นจำนวนครั้งละมากๆสัญลักษณ์ที่2คุณจะเป็นคนที่มีเส้นอาทิตย์สวยมากๆเส้นอาทิตย์จะตั้งตรงจะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากชื่อเสียงของคุณเองด้วยนอกจากนั้นแล้วให้สังเกตดูบริเวณใกล้ๆกับเส้นชีวิตนะต้องบอกเลยว่าต้องยาวคมชัดสวยแล้วก็จะมี V Victory อยู่ด้านบนนี้ด้วย คุณจะได้คู่ดีมีคู่ support จะเป็นในเรื่องของเงินก็ตามในเรื่องของความคิดก็ตามอีกหนึ่งสัญลักษณ์ให้สังเกตดูนะบริเวณนี้เลยตรงนี้เรียกว่าเส้นสมองและด้านบนนี้เรียกว่าเส้นใจเขาจะมีเส้นสมองกับเส้นใจเนี่ยค่อนข้างตีบๆแล้วก็จะมีกากบาทอยู่ด้วยใครมีลายมือแบบนี้บอกเลยว่าสุดมากเพราะอะไรเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่สามารถที่จะอ่านใจคนได้ด้วยอ่านใจคนออกด้วยรู้ความคิดของคนอื่นเพราะฉะนั้นแล้วการจับเงินล้านไม่ใช่เรื่องยากเลยสำรวจตัวดูว่าเราเป็นคนหนึ่งไหมที่มีสัญลักษณ์แบบที่อาจารย์บอกใครและใครเห็นว่าคลิปนี้ดีช่วยแชร์กันออกไปให้อาจารย์ด้วยนะยิ่งให้ยิ่งได้เอ้าใครแชร์ไปขอให้รวยจ้าสำหรับใครก็ตามที่ดูแล้วของเราไม่มีเลยหรือว่าอาจจะมีแต่ว่าไม่ครบทำยังไงดีอาจารย์ใช้ปากกาแดงเขียนได้เลยน้อมรับเงินล้านพิมพ์ได้เลยว่าน้อมรับเงินล้านสาธุ